อยู่พี่กะอยู่พี่กะบ่แม่นว่าเว้าดอก
แม่น
อ่าลูกหลานกะครอบครัวไผครอบครัวมันแม่นบ่
แม่น
อืมจุมเจ้าก็จักจังไดเฮ็ดเวียกหันเวียกนี่
เออคือเฮาก็อยู่เฮือนครัวเฮาเฮ็ดนำลูกนำครัวเฮา
จังน้อยนี่ก็บ่ได้อยู่เลยเฮือนนี่ก็เฮา
แม่นตอนนี้ยังอ่าบ่เจ็บบ่เป็น
แม่น
ก็ขออนุญาตนำเนาะ
ยังพอไปได้มาได้นะแม่นะ
อ่าบัดเจ็บเป็นเอ็ดอุ่นเด้
เออ แม่นเบิ่งไผเบิ่งไผแล้วเลย
อ่า อ่าอ้าว
พุ่นก็เท่าว่าลุกบ่ได้พุ่นแหละลุกบ่ได้พุ่นแหละ
ลูกบ่ได้ไปบ่เป็นนี่ยากเด้
เออ พุ่นแหละ
อันนี้บ่แม่นว่าเว้ายั่วอยากให้เมื่อแต่ว่าความจริงมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนมื้อใดมื้อหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนอันตัวลูกบ่ได้ไปบ่เป็นนี่
แม่น แน่นอนเลยตัวนี้
ตื้อเปอร์เซ็นต์โลดจักความสิว่า
แต่สำหรับเฮาก็ เมื่อหรือบ่เมื่อก็พ่อคือเก่าเนาะเมื่อยามใดก็เอิ้นพ่อคือเก่าหั่นละ
นั่นแหละสิไป
เนาะบ่ได้ปะไว้
จังใดบาด
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ คือ
กำลังนั่งกินข้าว
ผู้นั้นบัดหวงเขาอันนี้บัดบ่กล้ากิน เนาะสำลาบอยู่
อ่ามาเด้อมาเด้อ
โดยสบายดีเด้อว่าละก็ได้โดยสบายดีสบายดี
นี่มาโพอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อ
ลุงจิต สบายดีบุงโด
สบายดีลูก
เอ อเนาะเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
มาแม่มาแม่ใช้อันผู้นั้นจักชื่อจังใดเด้อ
น้อย
มา
ลูกหลานไผเอิ้นมาแล้วเด้อบริจักชื่อได้นี่
มาไหม
บอย
อันนี้ก็
มามามากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
อันนั้นน่ะตกหาหัวนี่ค่ะ
อืม
เด็ก
ตกหาหัว
พ่อ
เห็นคักบัดตกหาหัว
นี่ไม่คิดมันกันดีดื้อมันนะ
เออดื้อ
โอ้นี่บ่เข้านะแซงนะฟ้ามิดน้อยคัก
เออ
เอาข้าวไหม้บ่
แท้นี่
บ่
เขาไม่ดอก
ถ้าเกี่ยวเขาจะแซงนี่แหละ
โอ
ข้าว้ในเช่นข้าวไหม้เนาะบ้านเฮาปี
ผู้ใดชื่อบอยผู้ใดชื่อหยังมาเด้อ
นี่ซื้อบอย
ช่างมีชื่อบอยได้อยู่พี่ก็ได้
รักเก็บชอนไอเวียดไว้
ฮะ
มามามา
ไอจิตไว้
จำไว้แล้วเนาะเอาเพิ่น
มาแม่มาแม่
บอยอยู่พุ่นเนี่ย
แต่ยังน้อยๆผม
บ่
ไปไปโรงเรียนในครูพาเขียนให้
นี่
ครูบางเขียนก็ให้อีก
อืม
ให้แล้วบัดนี้ค่ะ
โอ้
ให้เฮ็ดหยังบัดนี้ครูว่าโยกับหมู่เขียนบ่เป็น
อืม
อืม
มันคักไหวเนาะ
หมู่เขียนบ่เป็นหมู่ก็ให้แหละ
เออไปอันนั้นก็ปะแล้วก็มันเมื่อน่ะเมะเมะมันละเนาะลูกมัน
อืม
มามามา
เดี๋ยวนะเจ้าแล้วนะอีเจ้าอะไรนะ
มันนี่มาไก่แน่เนาะพี่น้อง
อืม
ตั้งกล้องก่อน เจ็บปากเพิ่นก็ได้ผู้เสื้อเหลืองๆนี่แหละ
สมเพิ่นขายแพงแน่เนาะตาเนาะ
โอ้ยว่าจะ
ข้างมันหลายเลย
อ่
แม่นอยู่
มันหลาย
า
จักซี่น่ะซื้อไก่ป่าเด้มาต้มว่าซั่น ตัวแปดสิบตัวใหญ่นึง
มาถ้าได้แปดสิบเนี่ย
ฮะ
แปดสิบเนาะ
แสนห้านี่นะ
โอ้ บ่ได้กินหาลูกเอ้ย
บ่ไหวยังวะ
แพงแท้
ลงไปจกถุงร่อนแล่นๆหลด
อ่า
ซื้อแล้วบาทนี้เฮ็ดจังไดดีวะอืม
อ่าไม่ได้แพงเลยเนี่ยบ้านนี่มันยังก็แพง
ต่างหลายช่ำป่าเนาะ
ลูกนึงที่โดนอะไร
คุณนะ
ให้พันละ
บ่
บ่าวยังเพิ่นบอก
ปะปะพี่
มาแต่เฮิงอ่ะคิดอ่ะ
ได้
มาไทยนะคนนี้
นี่ มาแต่ไทย
มาได้เดือนหนึ่งแล้วไปไทยก็ได้เดือนหนึ่ง
อืม
ไหนเดือน
มา
เอา
หนึ่ง
เออเรื่องก็ไปเป็นมือกล้องให้มาต้าเพิ่น
คือว่า ยังไม่ได้บอก เอฟ ซี เป็นทำนองว่าอยู่ใส่พี่น้อง
อืม
อันนี้อยู่บ้านบึงหัวนาเนี่ยเนาะ
แมน
มึงหน้าใต้
อยู่เมืองไทย
บ้านบึงหัวนาใต้มันขึ้นกับเมืองอย่างก่อน
เมืองเซบังไฟ
เมืองเทพงไพ
แมน
โอ้แข่งขมวนเลยเนาะ
เซขมวน
อืม บ้านบึงหัวนาใต้ เมืองเซบังไฟแข่งขมวนพี่น้องเนาะ มื้อนี้พาบ่าวจิตเพิ่นมายามพ่อหรือว่ามาหาลุงเนาะ ผัวของป้าพี่น้อง อ่า เพิ่นเป็น
มันจะปะเลย
เพิ่นเป็นลุงเนาะบ่าวตาเอิ้นลุง ถือว่าเพิ่นมาอยู่พี่โดนแล้วอันนี้นะคือเฮือนโคกเฮือนเข้าเพิ่นพี่น้องเลย เอาจังใดก็กราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ อ่าบ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำพี่น้องเลย
เนี่ยบ่ได้เลย ว่าเรื่องกินนี่บ่ยิบเลยว่าเรื่องกินนี่
กลับมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน อ่ามื้อนี้ก็มีปิ้งปลาใหญ่กับตำทั่ว
มาเลยแม่นั่งอยู่นอกมันเฮือนโอ้
เฮาอิ่ม
ยเนาะเจ้าของเฮือนบ่กินน้ำบุกใหญ่ได้เฮา
โอ้ยกินแล้วนะค่อยอยากกินแล้วก็อยากจับตอกแล้วก็
ครับ
อื
แกงปลา
ม
หักแต่ว่าชั้นว่าซี่ดอกเจ้าของเฮือนบ่กินน้ำเฮงมักเลย
ปลาสามี
อืม
เออบ่ยอมบ่ยอม
กินแล้วนะ
แล้วเฮาก็อิ่มเลย
อิ่มไหม
อืม
นี่ก็มาแต่หาเพิ่น
มาแต่ห้าพุ่นเลย
หาก็จับ
โอ้
เอ
ตอกกันเลย
หลายอยู่เบิดก่อนเฉยจกน้ำ
อ
อืม
คิดไม่ค่อยอะไร
คุยไพ่
บัดบาจิตเพิ่นกลับมากับเยี่ยมพ่อกับบ่บอกพ่อแม่นะ กักแต่ละคนว่ะ
อ่า
มาแล้วมารถ
มาแบบงงๆ
อืม
ผมมีอย่างมาต้อนมาผ่าอีกนะ
เป็นเพื่อน
มาแล้วมารถ
ก็มาเยี่ยมเนาะวันเรา
ข้าวบ่สิสุกแล้วบ่ออกแล้วบ่
มาเยี่ยม เขาอ่องแล้วแต่ยังบ่ทันสุก
อืม
นั่นแหละว่าจะมาชวนเราเมื่ออันเข้าอ่าของเข้า
เออ เออแม่ท่วมนะช่วงละเมื่อเขาเที่ยง
อืม
ยังว่าบอก
เอ้ยชวนเมื่อ
เขามัว
พอได้อยู่เป็นหมู่แม่แล้วบ่เมื่อบ่
แม่ เมื่อน่ะกินข้าวแล้วก็เมื่อ
เนาะ
เตรียมเตรียมของเลย
เกี่ยวเขาแล้วก็ห้อยหาทางไปแล้วบ่จิตก็ไปหาเงินหาทำ
ว่านี่ก็อยากไปไทยอยู่นะ
อยู่ แม่ก็ปะอยู่คนเดียวแล้วอยู่กับฉันอยู่แล้วเนาะ
ว้ายปื้อปะอยู่
อยู่คนเดียวก็เป๊ะปะอะไรนั่นก็
เราบ้านยังไง
เดี๋ยวก็บ่หาก็บ่มี
บัวไปโรงเรียนเนาะ
แม่นนะ แต่เฮาก็ยังสิไปทั้งหมดเฮาก็ได้
เราก็จะไปป่ะ
ไปนั่นแหละ
อืม
ให้เราอยู่ผู้เดียว
อ่า
ฮะ
เอ้าบ้าน
อยู่ผู้เดียวบ่ายเจ็ด
ให้เราอยู่ผู้เดียวเฮาก็สิไป
อืมไม่อยู่
เป็นยังคือบ่อยากเมื่อเอาถามตรงๆคือว่าบ่ได้ให้กันเพราะบ่ลึก
เออไม่รู้
เมื่อเมื่อ
เราคิดกับไปนะ
อ่ะพิษยังเท่าแหละ
พิษก็ยาเนาะมือได้พิษก็บ่ป้ามันเดียวมือได้
อืม
เรื่องยาครับ
บ่พิษก็ป้ามันเดียว
เรื่องยาครับมัน
คือทะเลน้ำลาวนะก้อย
ไปบ้านให้มันมาให้มันเงินคน
เจ็บใครบ่พิษเนาะ
แล้ว
อืม
บาตาทุกคน
สิได้หยังเจ้าเมื่อเจ้าก็อยู่นำเฮาเจ้าบ่อยู่นำอีแม่
อืม
แม่น
ก็จะเล่าก็จะเว้าในเรื่องเก่าก็เอาเรื่องใหม่น่ะมาบัด
แม่นนะเรื่องเก่าก็ปะซะ
อืม
เจ้าจักบ่
เรื่องบ่ดี
เมื่อก็เอาผัวใหม่เมียใหม่บัดนี้ อ่าผูกแขนกันใหม่
เจ้าจักบ่ เออ
เดี๋ยวสิเอาให้ดอกไก่ตัวนึง
ได้ให้หลายคนก็บ่นะเฮ้ย
บัดบ่มีอันเงินค่าดองได้สาเหตุอะไร
ยายาเนาะ
บ่แต่งบ่
ค่าดองก็สิให้ดอกอันแสนห้า
อันเด อันเด
อ่า
ตะกี้เจ้าแตงป้าจิตเท่าไหร่ก็
ค่าดอง
ฮะ
ไม่คือจะบอกเต็ม
เต็ง
ตะกี้เท่าไหร่ตะกี้ลุง
สามพันมาลุง
สาวพัน
ฮะ
เป็นไหน
แสนปลายเออให้เขาเขาจะเอาให้ปะ
อืม
เขาจะเอาให้เมื่อป่ะ อันนี้น้ำแสนยังให้อยู่
เฮ็ดแล้วบัดลูกหลานมาจี้เอาเทือนสิเมื่อเมื่อ
เมื่อแหละ
บ่เมื่อก็ต้องเมื่อ
เมื่อแหละ
ไก่ก้านมายามก่อน
แม่ควรมันมีเวลามาเนาะ
อืมไก่ก็
แล้วเฮาก็คันว่าอยู่ดีไม่แห้งโอ้ยก็เพื่อจะเฮาพระเจ้าพอแห้ง
เฮาเต็กบ่มีรถไป
แม่ช่วงนึงเราบ่สบายก็อก
มันไกล
ม่วนว่าว่าไอ้ลุงเลย
ขมน
อยากมาอยู่แต่มันความยาวข้าวไกลนะ
มีแต่จะมาเยี่ยมหลายแล้วมันบ่คือนะ
แม่นน่ะ
พวกมาท่านก็ อยู่ห่วงไว้เขากินมะม่วงก็จีอันเท่าไว้
อืม
เนาะมันเริ่มจากล่มไอ้ลุงไอ้บ่มีคนขับนะ
อืม
กกซุ่มหน่อยก็งัวกิน มันน่ะว่าล่ะ
บัวน่ะก็บ่มีไผเบิ่งอ่ะ
เมื่อบัวกระต่ายนองนึงนะ
อืม
มันมีคนให้
บ่
ก็อยู่แบบบ่ม่วนเนาะ
ป่าก็ยันๆตุ้มตามตุ้มตามป่าไม่ไปกินเนาะ
อ่า บาต้านั่นมาเงิด อ่าหนีจากการตอนเฒ่าพี่น้องโอ้ยเจ็บประสาท
นั่นแหละเนาะสายตาลายมือมันเป็นไป เท่าก็เป็นไป
ผู้บ่าวผู้สาวก็บ่ว่าดอก
แม่น่ะ
แท้จริงเนี่ยบ่ได้แม่นว่าผิดให้กันอย่างพ่อลึกนะ
อืม
ผู้นี้กับบ้านเกิดเมืองนอนอยู่พี่ เฮือนมูลเฮือนมังอยู่พี่
ตอนแรกมาเยี่ยมไปซื้อ
อยู่นำกันมาเช้าสามสิบปีเนาะ
อืม
มาจากมาจากตอนเช้า
นั่นแหละเพียงละ
จักปีจะอันจุมเจ้าแต่งงานกัน ฮอดบ่สามสิบ
เอาที่ละ
สี่สิบตุ่มอยากหมด
หืม
เอาที่
เก้าสิบสี่
เช้ากว่าปี
เก้ากว่าปีเบ้ยเนาะ
คือมีกู้พ่อย่ามไปบ่ลงไปเนี่ย
ผม
อ๋อลมนี่แหละ
บาดบาดอันอยู่ผู้เดียวก็ว่าขออนุญาตนำแข้งบ่ซาขาบ่เกิงเนาะ
แม่น่ะ เอาบ่ยัง
อยู่พี่กะ อยู่พี่ก็บ่แม่นว่าเว้าดอก
แม่น
อ่าลูกหลานก็ครอบครัวไผครอบครัวมันแม่นบ่
อืมแม่น
อืมจุมเจ้าก็จักกันไดเฮ็ดเวียกหันเวียกนี่
เออคือเฮาก็อยู่เฮือนครัวเฮาเฮ็ดนำลูกนำครัวเฮา
จักหน่อยนี่ก็บ่ได้อยู่ในเฮือนนี่ก็เฮาก็ออก
แม่นตอนนี้ยังอ่าบ่เจ็บบ่เป็น
แม่น
ก็ขออนุญาตนำเนาะ
ยังพอไปได้มาได้นะแม่นละ
อ่าบัดเจ็บเป็นเอ็ดอุ่นเด้
เออ
อ่า
เออไผไปเบิ่งไผแล้วแหละ
อ่าอ้าว
พุ่นก็เท่าว่าลุกบ่ได้พุ่นแหละลุกบ่ได้พุ่นแหละ
ลุกบ่ได้ไปบ่เป็นนี่ยากเด้
เออ พุ่นแหละ
อันนี้บ่แม่นว่าเว้ายั่วอยากให้เมื่อแต่ว่าความจริงมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน มื้อใดมื้อหนึ่งเกิดขึ้นแน่นอนอันตัวลุกบ่ได้ไปบ่เป็นนี่
แม่น แน่นอนเลยแต่
ตื้อเปอร์เซ็นต์โลด
แม่น
หนีบ่พ้นดอก
อย่าให้มือเฮา
อ้าว
เออตายอยู่พุ่นก็ตาย
สมุติเจ้าไปไทยแล้วไทยอยู่เราหลักๆอ่ะ
อยู่ผู้เดียวล่ะ
อยู่เดียว
ผู้เดียว
โอ้
ผู้เดียวหั่นแหละ
มันพ่อจังเบื่อเมื่อดอกเผาสมบัติ
เออ
อืม
เราจะมาเฮือนก็รู้
กับคำเฮือนลาวเนาะแต่เฮาก็ไปหาเอาเฮาก็ได้
อืม
แต่เฮาบ่มีเงินอยู่
อืม ย่องเอาลูกหลานไปจะไปให้เขาเจ้า ลูกคนเฒ่า
ที่บ่อย
มาอยู่น้ำมันลูกหลานบ่สิให้ลูกให้หลานเนาะ
ลูกคนเฒ่านี่มักให้ลูกให้หลานพี่น้อง
ให้ให้อยู่กับบักบอยนี่อยู่เฮือนหั่น
อืมเออใครอยู่ผู้ที่ก็ชื่อบอยเนาะ
เออลานนี่ก็ถือมันยังให้มันก็บอกเลยมัน
อื
ไปถ้าเปลี่ยนลอยก็ว่าใส่หมูเป็น
ม
บัดหมูบ่จิ้มห้อยให้ก็บ่เป็นกิน
อ่า
อืมน่ะ
ตามเจียบไงเมื่อหมูบ่ลุกก็ลุกนะลุกบ่อยก็หมูบ่จุ้งก็ลุกก็บ่เป็นลุกก็บ่บ่เก่งว่าทั้งหมดลานก็ต้องสูง
จี้มอยให้ลูกหลานจี้ให้ไป อืม
ผ้า
อืม
เขา
ผ้าพื้นน่ะยกนี่ยกง่ายขึ้นเอาแน่บอยเอาแน่บอย
อืม
บอยก็ดึงแขน
บ่พื้นบ่อยทั้งนั้นก็ถามหาดูอยู่วะ
เออใหญ่แล้วบ่อยถึงซ้ำนี่ลื่นนี่แล้วเนาะ
ทำกันแหละ
อืมอืม
ทำปีบัก
ง่ายหน่อย
ลืมกันดอก
นี้ ปีบักนั้นเมื่อปีบักนี้เมื่อตอนนั้นก็
ง่ายกับจะจอยเนาะ
ที่รถไฟฟ้าก่อน
มาลิ้นเดียว
ลืม
ฮะ
ที่รถไฟฟ้าเมื่อเพียบ่
ไหน
โอ้ยไปเฮียนหม้อล่ะ
อืม
มา
ไปน้ำเขาไปผ้า
อืม
ไงบ่ได้
ลุงจิตเราคือบ่มาวะว่ะ
ลูกหลานก็ถามหาจมหาแล้วทั้งนั้นเนาะ
บ่จริงหมดนะ อ่าเว้ากันอยู่ปกแป๊กปกแป๊กแรงน้อยหนุ่มผู้พี่น้อง
อืม
ไปมาหนีมาหนีล้นเฒ่าทีนะ
ลูกหลานได้ยินตั้งแต่อายุยังน้อยๆสิ
ให้กันอยู่เว้ากันอยู่นะ
อืม
เฮา
อืม
บ่แม่นเว้าดอกเฮาน่ะเว้าให้เบื้องซ้ายนี่เข้าอยู่เบื้องซ้ายปุดออกเบื้องขวาเลย
แม่น
แบบไว้ตรงเลยแหละ
แม่นอยู่กับเวียดกับจิตยังน้อยซำได้
โอ
เลี้ยง้ลูกเลี้ยงหลานเอาเมื่อพุ่นเจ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 เด็กน้อยมันนี่
ย
อืม
ยังสิเห็นอยู่
กินชมกินเซลบัดทีนี้นี่ตอนเท่าเขาก็กิน
แม่
เงินเดือนออกบ่ได้ได้กินนมอ่าวันได้กินอ่าหยังโอนตินเนาะตัวเป็นปองนะนะตะกี้
ม่วงนี่ เออ
เงินตัวนี้แหละฮะนะ
เออนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อพูดมีผู้อยาก อ่า บาปจากไม่แค่โทษอยากจับอยากผูกก็อยู่
แม่น่ะ
มันก็ไปบาปเลยจ้ะ
อยู่อยู่ไปอยู่ใส่กับตายอยู่หันหาเวียอยากว่านั่นนั่นหา
หมอจะลบตึงลบกับใครอยู่เนาะ
แม่นน่ะ
อ่ามันตอนมันล่มมันไปบ่เป็นจริง
โอ้ย
แม่น
กูตาย
อ่า จับกล้องเห็นแล้ว
อืม
คือทั้งลูกทั้งหลานอยู่พี่กับบ่ติดอก
ฮะอันนี้ อันนี้นี่มันหลีกบ่ได้เลยเด้ตัวนี้นะ
แม่นเลยจะเป็นแล้วฮะคัน
อืมแม่นกัน
อืม
ไฟคันมันก็จะเป็นแล้วแต่
แต่เฮาแต่สองคนแหละ
อืม
เฮาผู้เดียวฮะสองคน
พ่อก็เสีย
มันผิดแล้วบ่สิ
พ่อก็
ปู่
ใช่บ่
ขึ้นอยู่พี่
ก็เสียนี่
ปู่ก็ขึ้นอยู่พี่
มันอันนั้นสะท้อนแสง
อืมยอดบ่อืม
ไม่ได้อยู่พี่หมด
เพราะว่าเงินคำกำแก้วเนาะอ่าไปหาแม่นบ่
อืม
เจ้ากับครอบครัวเจ้านี่กับครอบครัวผู้นี้ให้ก็ทำนั่นและกินทำนั่นนะ
แม่น
เอาน้ำจ้ำปลา ยามเจ็บยามเป็นมาไปหนึ่งให้กินไปดูให้กิน
เออ แม่น
เหมือนว่าได้ลุงน่ะ
นั่นแหละเฮา
ได้กินอยู่น้ำชาวบ้านนี่ก็ทำหนึ่ง
บัด
แล้ว
ลูกทำหนึ่งชาวบ้านทำหนึ่งเมียทำหนึ่งนะ
แม่น แม่น
อ่า
แห้งกับแพ้เมียแหละเมียกับลูกแหละ แห้งกลัวโมหัน
นี่ไหนกันเนี่ยนะบัดเฮาเมื่อนี่
ครอบครัวเนี่ย
เราหายน้ำก้นรถดุง
ครอบครัวนี่ให้กันอยู่
น้ำตาตกในเด้โอ้
ให้
อืม
ลูกหลานมาว่าฉันนะ
กันอยู่แต่ว่าปะกันยากนะ ตัดกันยากปะกันยาก
อิ่มเลยลุงเลย
อืมอืมเป็นเขา
อืม
เจ้าเมื่อนะเพื่อ
คนอื่นนี่ห่วยเขาขี้ข้านเบิ่งเขาบ่มาแล้ว
แล้วแล้วล่างนี่แหละไอ้นี่นะ
อ่า เด้อเดี๋ยวเอาสิฟังสะบัดยามล่มมายามไปบ่ได้เมื่อบ่เป็นแล้ว
แม่น
เมื่อตอนนั้นนี่แห้งเป็นตาอายเด้
เออกินฮอดแล้วเนาะ
เอ้า มันเน่าจังมาว่าซั่น
แม่นแม่น
อืม ตอนยังอ่าไปได้มาได้บ่มาแม่นบ่
ดูดูดูว่าอะไรดูดูเจ้าบ่ม
โอ้ยเบิ่งตาท่านนี่นะไม่ได้มาอยู่น้ำเมียอะไรมันไปน้ำ
เฮ็ดตาทัน
อืม
เมีย
นั่นน่ะตาทันหมู่เพิ่นเป็นทหารนั่นแต่กี้ก็เคยเห็นปะอยู่นำเมื่อนำไอ้น้องบัดนี้ไอ้น้องก็บ่ตะแลนำเจ้า
อืม เอา
ลูกไผผัวเจ้าลูกเจ้าเมียเจ้า
เว้า
แม่นว่าได้ลูกหลานทั้งนั้นทั้งถามหาเที่ยวผู้คนได้
อันแล้วก็เดี๋ยวนี้เลยไปบ่เป็นแล้วช่างก็เป็นไปบ่เป็นมาคืนหาเมียแล้วได้ผูกแขนมาอีกมื้อนั้น ยำเอื้อยยืมน้อง
ผู้มันบ่พอเท่าใดดอก
นั่นละเบอ
มันบ่แม่นสิว่า
เอาจังว่าโอ้ยเท่าชะตายังเป็น
เสียหนึ่งก็จบเรื่องนะ
อืม
ไปอืม
ผูกว่าเป็นฮีตเป็นคองมันซื่อ
แม่นนั่นแหละ
ได้ผู้เกณฑ์สีขาวชื่อก็ได้
เอาจังว่าโอ้ยไปบุญ
อหลีแต่มาฮีตเอาของทำเก่าย่ามันแสนห้าแสนหยังคือเพิ่นว่าสิช่วยอยู่บ่ได้นะเงินกระดองได้
แม่นนะ ไปนะเออเฮาที่เมื่อผูกน้ำทั้งหมดเมื่อส่ง
อืม
เมื่อมันนี่เมื่อส่งเฮาบืนเฮามา
คะแนนมาถูกต้องปรองดองอยู่นำกันนะ
แต่ยืนแล้วแม่เจ้าก็เท่าเฮาก็เท่าแหละ
เฒ่าแล้วก็มื้อนี้เนาะ อยู่นำกันฮอดอีกบ่อันสิบปียังบ่ฮอดจ้ะ
แม่น
บ่ฮอดดอกคนนี้ค่ะ
เป็นมือ
ว่าจะอยู่อีกฮอดสิบปีนี่มันร้อยกว่าปีได้เนาะ จักปีเจ้าลูก
ยังหมดอ่ะ
หกสิบบ่
ละ เขาหกสิบปลายพุ่นแหละเรา
หกสิบหกสิบปลาย
อืม
กับเจ็ดสิบปลายอืมกับ
ประมาณเจ็ดสิบพุ่นแหละเจ็ดสิบ
อืม
เจ็ดสิบพุ่นแหละ
ปลายพุ่นไหน
บ่ฮอดพอเฮาก็ยังหกสิบปลาย
แต่สำเฮาเป็นน้องก็ฮัดสี่สิบปลายแล้วกัน
โอ้เจ้าเจ้าน้องเราเท่หรือบ่อืม
เออน้องแท้ๆน้องล่าละเฮานี่
อืม
น้องจริงๆนี่แหละ
น้องหลานครับนี่เนาะ
แท้ๆละเฮาไอ้น้องเป็ดคนยังต่อ คนหนึ่งชูเมียอยู่ตะแคกคนหนึ่งเอาพวกบ้านบ้าบ่ได้ลูกคือเพิ่นนั่นทั้งหมดซื้อเอาลูก
อืม
หมอว่าผมหัวก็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 
เท่านั่น
แม่นอยู่พี่น้องเนาะคำว่า
แม่น
บ้านเฮาเฮือนเฮาสินะ
ต้องเดียวพวกเงินไทย
อ่าบัดยามเจ็บเป็นอุ่นบัดยามเป็นขอนมากก็ อยากอยู่บ้านตัวเองเฮือนตัวเองแต่ว่าตอนช่วงมันเจ็บมันเป็นนะไผสิเบิ่งฮะ
อืม แม่นแม่นแม่นบ่ถึง
อ้าว
แม่นความเจ้า
อ่าเมียเมียเมียนี่เบิ่งชำนึง
เออเมียก็
ลูกเบิ่งชำนึงนะ
อืม
อ่าไอ้น้องเบิ่งชำนึงบัดเนี่ย
เออเมียป้าบ่ได้เบิ่งตลอดแหละ
อ่า แม่น
เออน้องไปได้ได้เจ็บบ่ใครนี่ก็เมื่อแหละ
โอ้ย
เต็กยามเวียกนี่อย่างนี่
เมียนี่มัน ตัวนี้คือเพิ่นว่าบูดเน่าก็คืออายุนำกันพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม อย่าง
ว่าจักใจจะได้ บ่จักใจ ลำลาว
แต่สำหรับเฮาก็
จักความสิว่าเนาะ
เมื่อหรือบ่เมื่อก็พ่อคือเก่าเนาะ
เออ
เมื่อยามใดก็เอิ้นพ่อคือเก่าหั่นละ
แม่นแหละสิไปกินแหละ
เนาะบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่
เพิ่
โอ้
มดอกพ่อ
งบ่ได้ลูกแหละ
ยจำนานจำนานเมื่อหรือสิบ่เอิ้นลุงแล้วบ่จ้ะ โยนานเมื่อลืมไหมเสียสติเอา มึงเชื่อก็สิเอิ้นลุงคนใหม่
ลุงบ่คือเก่าบ่
ลุงคือเก่าลุงเปลี่ยนไป
ลุงเปลี่ยนไป
เปลี่ยนใจใหม่
ยึดไปดูยำไปหาเงินทางไทยบ่
อ่าเพิ่นเจ็บปากเพิ่นเว้าจนบ่ออกเสียงเลย
เออละเจ็บปากแต่เดือนแต่เดือน
เดือนสิบสอง
แต่เดือนสิบสองมันละไปเจ็บ
อื
สองปี
ม
เลยเมื่อยเป่าเมื่อยไปสั่งแหละสักยาก็เมื่อยแหละ
กาย
เช้า
บ่บ่ลองเมื่อเบิ่งบ่เมื่อ
อืม
ปัวอยู่บ้านผู้คันว่าดีเท่าก็อยากมาใหม่ก็มา
แม่น เมื่อยแหละบ่อนไปเบิ่งบ่อน
จักว่าเมื่ออันขอโทษเมียจักว่าเศร้ารถไปจัก
อืม
เนาะ
เออ
แต่ว่าท่านว่าซี่เด้อ
<laughs> เว้าเมียหลาย
แต่ว่าท่านว่าซี่เด้อ
อืม
ยันว่าเนาะยันว่าเพิ่นเห็นเว้าหลายเด้อลุง เจ้าก็ว่าเจ้าถูกอยู่ป้าก็ว่าป้าถูกอยู่แต่เพิ่นผู้ตัดสินเพิ่นผู้อยู่เทิงพู้นเนาะ
แม่น
อ้าว
แม่น
แม่นะ
อ้าว ไปบ่ฮู้ไปเด้
แม่น
เจ้าก็ไผไผสิว่าว่าตัวเองชั่วแม่นบ่
อันคันคันสิหนีผัด
อ่าเมียก็ไผสิว่าเมียชั่วแม่นบ่
โทษแต่เมียเนาะ
เออ
เพิ่นเบิ่งได้
บัดทั้งหัวมันบ่มีหยังมีแต่ลายจะลืออยู่น่ะ
เออ
เนาะ
หนาวชาอยู่ดิ
เจ้า เจ้าหัวลุงอะ
หรืออ่างบ่
อ่าโอ้ยเชื่อลูกเชื่อหลานนี่นะ
เออ
บ่ตามามาให้ได้บ่ตา
เมื่อก็เมียเมียป้าถึงจะสี่เทื่อสี่ล้านจะห้าล้านเนาะ
ฮะ ไอ้บ่นี่บ่นะอืม ไปบ่ยังไงบ่บ่แล้ว
บ่เรากำลังคิดเด้โอ้ลูกหลานมาป่านนี้สิเมื่อนำบ่วันนั้นน
อืม
เออ
ะ
คิดอยากถามใจอยู่เนาะเวีย
เอออยากอยู่แน่บัด
อยากถามจิตใจอยู่
จักอยู่ได้ลุงเป็นหยังเราจังบ่อยากเมื่อน่ะกระเทินได้เว้าแหละเด้ตะกี้
อืม
ตกกระเทินได้เว้าแหละบัดคันสิเมื่อบัด
ทั้งนั้นน่ะเมื่อกับต้อนรับเสมอ นั่นน่ะเด้อ
ป้าเราสิว่าหยัง
น่าสิเว้าหยังเราก็
อ่าแม่ดีแล้วเป็นหมู่อยู่น้ำลาวเกี่ยวเขาทั้งแต่แล้ว
โอ้โห
แต่ว่า ผัวเมียกันแม่นบ่ มันก็มีปกปกแปลกๆแน่แหละเนาะ
เออมีแล้ว
อ้าวแต่ลิ้นกับแขวเฮงคักแล้วบ่ตา
ปกปกแปลกๆกันยังวัยรุ่นอยู่ไรอยู่
ยังงับกันอยู่ตลอด
แม่นะ ว่าอยู่กับผู้เฮากับปอกแป๊กมันอดไปจักสิว่าได้
จำอยาก ป้าอยากอันนี้แต่กันนี่บ่อดมาฮอดป่านนี้ได้บ่ตาเนาะ อือเท่าเลยย่าเลยโอ้คักกะลิ
ลูกเลี้ยงหลานแย่งเขาแหละ
อยู่ร่วมกันแต่หนุ่มเนาะ จนเฒ่าเลยหกสิบเจ็ดสิบปีอะไรยัง
อืม เนาะเรื่องอิ่มละกินอิ่มมาเลย เก็บปากเพิ่นเนาะ
ยังบ่เช้าอยู่ติ
อืม
ยังแหละ มืออมเย
เออ อย่างนี้แหละน่าอยู่น่ากินกันเนาะทำชั่วกินน้ำลูกน้ำลานก็ จะมีเวลาไปหาเนาะไผก็ได้
เดี๋ยวผู้นี้ก็อยากลูก
เออ
เฮาไปแต่ขับบ่สบายบ่ได้ไปเสียเฮา
อืม
แต่หมดเดือนนี้บ่สบายบ่ได้ไปเสียอยู่แต่เฮือน
พอเลิกกับพี่พี่พี่น้องเจ้าเจ้าคนก็อันกับกับเขาลุงเนี่ยอ่ะ
แปดคนแปดคนทั้งหมดเลย
แปดคนโอ้
นี่ตายเลยสี่ยังสี่เดี๋ยวนี้
อืม
ผู้ชายสองผู้หญิงสองตาย
ลุงนี่เพิ่นเป็นคนที่เท่าไหร่ไหม
เป็นคนโอ้เราเป็นกลางแหละ
เออ
สี่บ่ เออจบมาไว้นั่น
อืมอืมอืม
นั่งเราผู้ที่ห้าเรา
อืม
ที่หนึ่งก็ไอ้ไอ้ส่วนไอ้อ้วนไอ้นวลไอ้ใน
อืม
ไอ้กับคนนี้คนนี้ก็ ไอ้ก้อนอยู่ตะแคกแล้วก็ อยู่โรงพยาบาลคนหนึ่งกับคอยหมดถนัดแปดคนทั้งหมด
เด้อ
ได้กระเป๋า ได้ อยู่นะอย่างนี้นะหาเงินหาขับก็ยากในบาทไปจากในหาเงิน
อืม
อืม
จุมเจ้ายังเฒ่าเลย
อันนั้นแหละ
ขนาดจุมเฮาผู้น้อยผู้หนุ่มนี่ก็ดิ้นรนแล่นคุมื้อนี่ก็
ละไอ้ลิปุยไม่ลิปุยก็เรียก
มันสิบ่ทั่วบ่ทันแม่เอ้ย
แม่นะ
ก็แหละ อ่าลูกเต้าเนาะแม่นอยู่บางคนก็เออเฒ่าแล้วก็อาศัยลูกเต้าลูกกับเขาเจ้ากับครอบครัวไผครอบครัวมันแหละชามนั่นแหละ
แม่น เออแม่นนะ
สมมุติยังบ่ทันมีลูกมีเมียเนาะเคยให้พ่อให้แม่อ่า สี่ห้าห้าแสนเอาเรือสองสามแสน
ไปหาข้าวใช้เนาะ
เออพอมีครอบมีครัวไปแล้วนี่ห่วย
ยากเลย
ห้าสิบพันนี่ก็ทั้งยากๆเลยพี่น้องเนาะ
แม่น
ให้อยู่แต่ว่าโดนๆเทื่อ อ่า คือนะ มันก็ บ่ทั่วบ่ทันแม่นบ่
เราอยู่คนเดียวกินเดียวหาเงินเช้าซื้อกินแล้วเราซื้อกินได้ค่ะ
อ่า อื ม
หาให้เต็กแล้วเราไปมีเงินอืม
อืมอืมอืม เอออ่ามีหยังก็คิดเบิ่งคักๆนั่นแหละเฒ่าแล้วเด้
อืม เออ
คืออ่าเฮาเว้านะ อ่าเฮ็ดจังได๋ซั่น
แม่นนะ
เฮาเฒ่าเฮาโอเลย อ่าแม่นอยู่เจ้าก็เอื้อยอยู่น้องอยู่เนาะ
เออแม่น
แต่ว่าเจ้าก็มีครอบครัวเจ้าเด้
เออแม่นนะ
ผู้นี้ก็หลานอยู่หลานก็มีครอบครัวเพิ่นเด้ให้หน่อยก็อยากไปไทยอ้าว
เออ ไปไทย
จะว่าว่าสิให้เลี้ยง เลี้ยงบัดบ่มีหยัง อ่าแม่นบ่
แม่น
อ่าครอบครัวเฮาเด้เพราะว่าฮะ
แม่นนะ
อ่าพ่อซำนึงได้
เออแม่น
อ่าลุงป้าอาซำนึง
แม่น
อ่ามันมันแนวนั้น มันอันนี้อันนี้ความจริงรถเนี่ย
แม่นความจริงอันนี้น่ะ
<laughs> อ่า นี่แหละจังว่า คือจะได้ข้าวน้ำจำปาแม้นยังยังเฮ็ดกินได้เลยตอนนี้
อืมยังเห็ดได้
อ่าแน่อยู่น่ากินก็พอได้ทำนั่นได้แม่นบ่
แม่นน้ำมันต่อกินไป
ได้ อ่าได้ปลามาตัวหนึงสองตัว บินี่แบ่งหั่นอ่า
อืมแม่น
อ่าซื้อกบซื้อเขียดของมื้อนี้ก็แม่นมันสิถึกๆเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ย
ห้าหกสิบ
ไปถามเบิ่งนางโตจนอ้าปากจ้องป้อง
แม่นแพงในบ้าน
ป๊าโธ่
แวะตลาดหมอมัน
เออเว่เบิ่งอยู่แต่ว่า
ก็กบก็ซ้ำนี่ก็หกโตกว่าห้าสิบหกสิบ
อืม ไปต่อบ่เป็นเลยนางต่อนะ
ยอมไปได้
กิโลหนึ่งแสนห้า
แม่น
บาทนี้น่ะนางมันเบิดใครอยู่ดอกทั้งถาดทั้งหยังมันเนาะ โอ้ยว่า
แม่น
อืมในนั่นแหละ
เชื่อนะ เราเราซื้อกระปูกระเป้งอ่านซื้อน้ำไม้ส้มกิน
อืม เออจะว่ากระปูแดงนะใครเนี่ยจักหน่อยอยู่มันแบบกระปูว่าโอ้ยเนาะบ่เรียกปานใด
ไปหาว่าอดไปเจ้าชีวาเนี่ยได้
อืมอืม
เฮานี่
หาก็มันบ่ได้เลยดี
อ่า
หาแต่เป็นเงินเป็นคำ
บ่แล้วก็บัตรบัตรเฮือนเจ้าอหลีได้อยู่อยู่อยู่ไสเฮือนเจ้า
ก็อยู่นี่แหละเกิด
กันนี่
อยู่นี่
อยู่นี่แหละนี่เออ
พ่อผู้นี้แหละเป็นอ้ายผู้นี้
เออ โอ้แสดง
เสียตอนปีกายนี่พอ
อ่าอ่าแสดงว่าเอิ้นถ้าเป็นอ้ายก็เอิ้นลุงกันได้ใช่แม่นแล้ววะ
เอิ้นอา
เออเอิ้นบ้าวเลยเนี่ยผู้นี้เอิ้นบ้าวเนี่ยเออลูกเอิ้นเอิ้นเข้า
อาบ่ ละบ่าวบ่ โอ้แบบคืออันเออแบบคืออัน
แมนแมน
แม่บ่จิตก็พอบ่ต้าเนาะเออแม่นแล้วเป็นอาบ่าว
เออ ตอนนี้เลยเงินน่ะ
อืม แต่ว่ายังบ่มีเงินเป็นของเจ้าของเก่าเนาะ
ยัง
โอ้ยเดี๋ยวพอเพิ่นยังว่าอยากไปหาเงิน
เรือนเข้าเด้
เออ
หาเงินเฮ็ดเงินเลย
เออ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 ก็บ่ติแล้วฉันเนาะ คนเฮามันก็อยากมีเฮือนมีชานของเจ้าของแล้วบัดผัวเจ้าได้จะเพิ่นไปหาหยัง
ยังมาแต่ฮับ
โอ้นั่นบ่ฮะ
เออ
โอ้ อ่าอ่าอ่า
คนทุนทางลงไฟเสียหน่อยอยู่
อ่าเฮ็ดเฮ็ดนาแซงบ่หรือว่าหน้าหน้าปีน้ำไว้ท่วมบ่
บ่บ่ทั่ว
บ่ได้ท่วมนี่นะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
นาก็เฮ็ดบัตรดงพุ่นติดบัตรดงมันบ่ได้ท่วมเขา
อ้าวกูยเนาะทางนี้นี่ถือว่าซองเด้งนะเนาะ
เฮาแล้วน้ำท่วม
นาปีก็เฮ็ดนาแซงก็เฮ็ด
บ่ได้ท่วม
ถือว่าโอเคอยู่
เออจังนั้นเดือนนึงก็เริ่มวันการแซงแล้วนี่
อ่า อ่าโอเคอยู่ โอ้โหเนาะ
ซองก็ดำเลย
เงาไปนะผู้ใดมีนาแซงพี่น้องเอ้ย
เออ
ฮะถือว่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง
หาบ่ได้
เอฟ ซี เบิ่งเนาะบรรยากาศน้ำกันใช่ดอกพี่น้องเนาะกับบ่ได้มี เรื่องมีราวอย่างลงลายดอกมาหาลุงเนาะมาหาลุงก็นั่งกินข้าวโอ้ลมกันเบิ่ง อ่าพาวาจิตพระเว เออมานี่ก็จักหน่อยก็ตับแล้วนะนี่แหละจะมาเยี่ยมกันก็
เออมา
แม่น
มันไกล
เยี่ยมกัน แม่น
มันไกล
สิมาเบิดมือเพื่อกลับอีกบัดนี้น้อย
แม่นนะ
แวเวียกแวงานอีก
เนาะ
มันบ่คืออยู่นำประจำแน่เนาะ
อ่า
ได้เบิ่งได้แยง
ก็สิมาเวนี่กัน อ่ามื้อนี้น่ะขึ้นมาทางบ้านดงไพวัน
นี่เออ
มีเวียกเห็นนะแล้วก็มาใกล้แล้วก็เออไปจะไปเวเบิ่งเล่าก่อนไม่ใช่ หน่อยว่าลูกหลานมาใกล้แล้วบ่เห็นเวบ่เห็นหยังเนาะ อ่าก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายาม
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้มาบ่พอชั่วโมงเมื่อแหละเพราะว่า ทีแรกถ้าว่าตั้งใจมาก็พูดต้องมาแต่เช้าพูดมันจังโดนแน่
มาแล้วเวียกก็เวงก่อนแล้ว
อืมแต่เนาะโอ
เจ้าก็ถ้าเจ้าก็เที่ยวดุแล้วไปแล้วแต่เราก็สบายเลย
้ย
เจ็บปากก็ได้เจ็บปนั้นเจ็บปนี้เราก็ได้โอ
อืม
เห็นเป็นหันเป็นนี่ก็เป็นห่วงอยู่ห่างเฮ็ดได้มันอยู่ไกล
้ย นั่นแหละ
คันเว้าให้เมื่อเพิ่นก็
ก็ฮอดไปจักสองร้อยกว่าๆทำทำบ่กลัวสองร้อยกว่ากิโลละ
ใจบ่อยากเมื่อ
เยี่ยว
จะกว่าฮอดสามพุ่นจัก
ยานยานอยู่ไหน
คือเบิ่งเฮือนสาวตาร้อยปลายเนาะ อันนี้ ผ้าผ่ามาพี่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบ่
แม่น
เออฮะ
ออกขาขึ้น
เฉพาะขาคือ
หัวขามาบ่
ไปขึ้นมานี่แหละ
เออ
เออวัน
กลับไปอีกร้อยเจ็ดสิบอีกเนาะ
บ้านชาวต้ามีแต่หาจิบ
สามร้อยนะเนาะเกือบ
หาสองละ
นี่
สามร้อยปลายพี่น้อง
สามร้อยกว่าเลย
โอ้ เนาะ
เจไป
อ่า พันดียังอยู่บ่ถ้าอยากให้ลูกให้หลานมาเยี่ยมลูกอ่ะ
บอกเลขแล้วป่ะจะชื่อเลขมาเลย
ฮะ ชื่อเลขก็ เลขหมู
เลขนู้น
เลขโน
งู
เล็กหนู
เออ บ่จะมาถึงเลขก็คือว่ามีเงินใช้น้ำมันมาเยี่ยมเนาะ เออ
เราก็ไม่ซื้อน่ะเบ็ดถึกเลย ซื้อแต่หัวกับแสนหนึ่งสองแสน
ต้องชื่อดอกบ่ต้องเบ้ามันดอกเรื่องเลขเรื่องเบอร์นั่น
เขาก็ไว้ซื้อน่ะกินค่อยว่า
ก็มากับบ่ถึกช่วงเงินเดือนออกซ้ำพี่น้องเนาะนี่นะเบิ่งอ่าเดือชื่อปาล์มกินนี่ใช้ยังอยู่บ่จักว่าบ่ยังใช่บ่จัก
สิบเช้า ยังแล้วก็ยาแหละ
เนาะโอ้ยเงินก็ได้ หายากหาช้าดิ เอาปิดเอาคือไปตองใครแน่เอ้า
นี่ละไอ้พ่อ เตรียมมือไหลพ่อแบบนี้สิ
อ่า บ่ได้ชื่อยาสูบ เออกระลาย
อย่าสิไปซื้อเลขได้เนาะซื้อเลขมันเบิดได้
เออลายนี่แหละสิเอาลายทำใด
ได้ เนาะ
อืม
มีแต่หวังรวย
ไปชื่อเลขเด้อ
ป้าได้คิดเลยเห็นว่าป้าได้กูหวดเลย
เออ
อันนี้บอกติดไว้ในหัวอยู่หา
เออครับนะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าเอาก็มีแต่ที่ได้จบคลิปก่อนเนาะอ่านั่งโอ้ลมกันจังหน่อยก็คือจะได้กลับไปทางบ่อตาเองกะจังใดก็
เออ เออได้กะ
อ่าคือว่าได้มีโอกาสมีเวลาก็จังสิมาแวะอีกเนาะพี่น้อง
แมน
โดยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีเด้อไอ้ข้าวป้าเพิ่นก่อนเนาะ
สบายดีสบายดี อยู่ที่มีแห้งสบายดี
เออ โดยมือกล้องเฮาพี่นี่จวดเลยนี่
อ่าเอ้าเฮ้ย
เออ
บ่ไป
บ่มาพี่เออเนาะเอาสบายดี
อ่าเนาะอ่าสบายด
เออสบายดีี
พี่น้อง